สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยไทยพันธมิตรแข่งขันกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปด นาฬิกาและก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รุ้นได้เชียร์ได้ชมกันในเวลา สิบแปด นาฬิกาทางช่อง True for You นะครับ แฟนมวยท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลและจัดทำคลิปด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพลังพลังทรัพย์ลานนาโฮมสเตย์เจอกับ เอฟ วัน เพชรมวยไทยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ พลังทรัพย์นะครับนักมวยจากพัทลุงซ้อมลานนาโฮมสเตย์อายุ สิบเจ็ดสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในปั้มตีได้ แต่ว่าเป็นมวยที่แรงไปไม่ค่อยดีท้ายๆไปๆมียุบมีแผ่วล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับลูฟี่ตองพัทลุงที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ส่วน เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับมวยจากโคราชอายุ สิบหกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซ้อมธรรมศาสตร์คลองหลวงยิม เป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับทรงสไตล์การชกก็ประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในคีบค้ำแทงดีฟันศอกคมล่าสุดชนะคะแนนเพชรพิทักษ์เกียรติยอดยิ่งในศึกมวยไทยพลังใหม่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่นี้ถ้าเทียบกันที่กระดูกใกล้เคียงกันฟอร์มโดยรวมใกล้เคียงกันนะครับผู้ชนะผมคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ เอฟ วัน เพชรมวยไทยนะครับน่าจะเป็น เอฟ วัน เพชรมวยไทยผมมองว่ารูปร่างได้เปรียบนะครับฟอร์มโดยรวมอพอกันรูปร่างได้เปรียบเบียดไปแล้วน่าจะดีกว่าน่าจะเป็นฝ่าย เอาชนะทางด้านของพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์ไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่สองฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับแฟนมวยท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์หาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวลงทุนนะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดให้แฟนบัตรมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกวันทุกช่องทุกเวทีทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัย ต้องมวยพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกสองสี่ครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยกสองสี่ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เจอกันกับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เพชรแดงนะครับมวยจากพัทลุงซ้อมสอศักดิ์สิทธิ์อายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยเข่ามวยขวาเป็นมวยขวามวยเข่านะครับเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขวาต่อยขวานำวงในขวาขอล็อกลัดเด้งตีดีขยันออกอาวุธแต่เป็นมวยที่ธาตุมวยไม่ค่อยดีเท่าไหร่มียุบมีแผ่วแล้วโดนหนักๆแรงๆไม่ค่อยได้ล่าสุดก็แพ้น็อกยกสี่เหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมนะครับ ที่ ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันนั้นต่อยร้อยหกปอนด์ส่วนคู่ชกยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับ มวยนราธิวาสอายุยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าซ้อมที่เอนนี่มวยไทยเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าบู๊ดุดันนะครับวงนอกมีเตะขาเจาะยางนะครับวงในไล่แขนกดแขนเด้งตีดีมีหมัดมีศอกนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ ล่าสุดชนะคะแนนเพชรปทุมเดชเพชรสีทองในศึกมวยไทยพันธมิตรยี่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดต่อยหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ นะครับกระดูกมวยใกล้เคียงกันรูปร่างสูสีนะครับเพชรแดงได้เปรียบเรื่องกระดูกแต่ว่ายอดจะ ยอดปัตภีได้ลูกหนักลูกแรงนะครับผู้ชนะผมมองไปที่ยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับอาวุธหนักแรงกว่าคู่ชกเป็นมวยที่ธาตุไม่ค่อยดีน่าจะทนไม่ค่อยได้ ยอดปัตภีจะชนะไปได้ครับ แล้วก็ต่อกันที่คู่ที่สามวันพิชิตสมคิดดียิ่งเจอกันกับทางด้านของหยกเพชรสิงห์พัฒนาในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ วันพิชิตนะครับมวยจากยะลาสิบแปดปีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรซ้อมที่เอราวัณเป็นมวยฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหลากหลายวงในมีปั้มตีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดแพ้คะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยในศึกเจ้ามวยไทยสี่มกราคมหกแปดต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ส่วนหยกเพชรสิทธิ์พัฒนามวยเพชรบูรณ์อายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยสิบหกซ้อมที่สิทธิ์พัฒนาเป็นมวยซ้ายนะครับบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในนะครับล็อกคอเด้งตีดีนะครับ ขยันออกอาวุธมีหมัดมีศอกแจมล่าสุดแพ้คะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นในศึกมวยดีวิถีไทยยี่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยหนึ่งร้อยแปดปอนด์ และผู้ชนะของคู่นี้ครับชอบไปที่หยกเพชรสิทธิพัฒนานะครับอาวุธหลากหลายอาวุธอาวุธพอกันนะครับอาวุธพอกันแต่ธาตุมวยดีกว่านะครับหัวจิตหัวใจดีกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะวันพิชิตสมคิดดียิ่งไปได้ครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่เอกของการแข่งขันสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างลาวสตาร์เกียรติธงยศเจอกันกับลักผู้หลวงเดชเพชรสีทองในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ลาวสตาร์นะครับรุ่นพี่จากสปปลาวอายุยี่สิบห้าสูงร้อยหกสิบสองเกียรติธงยศเป็นมวยขวานะครับประเภทมวยบู๊ดุดันนะครับเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในล็อกคอปั้มตีดีนะครับหมัดศอกอันตราย กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนะครับดีกว่าล่าสุด ชนะคะแนนยอดมณีส่วนจากคาเฟ่ในศึกเจ้ามวยไทยยี่สิบแปดธันวาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์ส่วนลักผู้หลวงเดชเพชรสีทองมวยจังหวัดเลยอายุสิบแปดสูงร้อยสิบสามซ้อมชห้าพยัคฆ์นะครับสายเมืองเลยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับในมีขวางแทงมีหมัดมีศอกเสริม เตะหนักต่อยแรงกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าแต่ว่ากระดูกเป็นรองหน่อยล่าสุดชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสิงห์เมืองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจ็ดในศึกเจ้ามวยไทย คู่นี้ครับ ผู้ชนะผมมองไปที่ลักผู้หลวงเด็ดเพชรสีทองนะครับกระดูกเป็นรองแต่ว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักกว่าอาวุธหลากหลายกว่าน่าจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างลาวสตาร์เกียรติธงยศ ไปได้ครับและก็มาปิดท้ายกันที่สามตัวชอบสามตัวคัดนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรตัวแรกชอบที่ เอฟ วัน ตัวสองชอบที่ยอดปัตภีตัวสามชอบที่หยกเพชรขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดจัดทำคลิปด้วยสวัสดีครับ